สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยค่ะ กับครูบีปารมิตาหนึ่งจันทึกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องคำวิเศษค่ะ คำวิเศษนั่นก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันค่ะ เพื่อให้เนื้อความนั้นมีความชัดเจนขึ้น คำวิเศษนะคะมักอยู่หลังคำที่เรานำมาขยายค่ะ คำวิเศษนะคะประกอบไปด้วยจำนวนนับ สี เวลา สถานที่ รส หรือกลิ่นค่ะ ตัวอย่างนะคะ รวงข้าวปลิวไสว ไสวขยายคำว่าปลิวค่ะ พนักงานล้างรถอย่างคล่องแคล่ว อย่างคล่องแคล่ว ขยายคำว่าล้างค่ะ แมวสีดำนอนหลับสนิท สีดำนะคะ ขยายคำว่าแมวค่ะ และหลับสนิทขยายคำว่านอนค่ะ และยังมีคำวิเศษอื่นๆอีกมากมายนะคะ เช่น ร่ำรวย ยากจน ร่มรื่น ขรุขระ เล็กน้อย งดงาม สดชื่น หนาแน่น พอดี รุนแรง ฟุ่มเฟือย หอม ไพเราะ ไกล ใหญ่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูหน้าที่ของคำวิเศษกันค่ะ หน้าที่ของคำวิเศษนะคะ จะทำหน้าที่ขยายคำนาม เช่น คนอ้วนกินจุ อ้วนนะคะ เป็นคำวิเศษ ขยายคำนามคำว่าคนค่ะ ตำรวจหลายคนจับโจรผู้ร้าย หลายคนนะคะ เป็นคำวิเศษ ขยายคำนามคำว่าตำรวจค่ะ ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม เช่น เราทั้งหมดช่วยกันทำงานให้เรียบร้อย ทั้งหมดนะคะ เป็นคำวิเศษขยายคำสรรพนามคำว่าเราค่ะ ฉันเองเป็นคนพูด เองนะคะ เป็นคำวิเศษขยายคำสรรพนามคำว่าฉันค่ะ ต่อไปค่ะ ทำหน้าที่ขยายกริยาค่ะ เด็กคนนั้นนั่งดูนก นกนะคะ เป็นคำกริยาที่ไปขยายคำกริยาคำว่านั่งค่ะ ทำหน้าที่เหมือนคำนาม ออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายนะคะ เป็นคำกริยา ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ เด็กชอบเดินเร็วๆ เดินนะคะ เป็นคำกริยา ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ และทำหน้าที่เป็นตัวแสดงในภาคแสดง เช่น เธอสูงกว่าคนอื่น ขนมนี้อร่อยดี เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ